ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดก็จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
เพื่อกระทำซึ่งกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรแล้ว จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา สลานิยาจา มิ พุทธตา นะ
ตัง
อามะภันเต
ปะทังสมาธิยามิ
อะทินนา เวระมณีสมาธิยามิ
สุราเมรยานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะ
ยะสัพสัมปติสิทธิยายะสัพสัมปติสิทธิยาอาสายะปริ ตัง โต ยะเต เต ภะวันตะ กาปะกะโน
ตัสสะ ตัง สุขโตวิมุตโต วิยา อาเสติโลกัสสวิสุทธิมานุ ตานังนวาติสวากขาโตธัมโม จโลตระธัมมนุ โตทีโรวันนโตปฏิภาณ
สังฆังนะมา
ผมก่อนเริ่มทำการแสดงนะครับ พวกเราทีมงานรถแห่สุรชัยซาวด์ ขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ต่อการเสด็จสวรรค์เรียนเชิญพี่น้อง ร่วมสงบนิ่งเพื่อรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ
ในการบริโภคในการ ครับตอนนี้ขนมปัง ชุดชามใหญ่ที่มีข้าวสารอาหารแห้ง ใจเอมใจนะอิ่มท้องด้วย นะยังเหลืออีกประมาณห้าสิบชุดนะครับ ไปแล้วก็เลี้ยวไปเพราะคือเวลามีราคามากมายหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นน้ำใจ ภาพตอนนี้เป็นภาพ เขาบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ไหมก็เป็นภาพประเพณีอันดีงามของชาว
แสดงธรรมตามหน้าที่ไป เสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ พนมมือขึ้นนะ แสดงธรรม เทศไม่
วัดบ้านทุ่งไม่มีวัตถุมงคลอย่างอื่นในการที่จะ แจกญาติโยมแต่จะมียาของพุทธเจ้า เรียกว่าสมอ สมอแจกให้ญาติโยมได้กินเป็นยาอายุวัฒนะ ใครกินแล้ว ประพฤติปฏิบัติ ทานข้าวทุกวันไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าอายุจะยืนนะอายุจะยืนเป็นยาระบายเพราะฉะนั้นโยมพร้อมแล้วให้นำปัจจัย ตั้งจิตอธิษฐานอย่าได้เสียดาย คนละเล็กคนละน้อยร่วมกันกับ ผู้เทศผู้เทศก็ได้ถือปัจจัยมาแล้ว นี้ไปแล้วก็ไปรับบริจาคแล้วให้ กำนันโบ้ช่วยถือสมอ
ครับ
ตามด้วยและหลายๆคนนะหลายๆคนช่วยกัน ช่วยกันให้พร้อมถือเลยอ้าว
โต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอนะ พุทธัง อภิปูชยามาอิมินาสการเรนะ พระสังโฆ สังฆังนามา มิ กฐินะจีวรพุทธัง ภิกขุสังโฆ รัตตัง อิตาข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินและจีวร กับทั้งของบริวารนี้ โยมเอาหนังสือไว้ก่อนนะถือผ้าไว้ก่อน
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้านิสังสปริวารทั้งปวงนี้ เป็นของ <coughs> บริษัทพนาวันขนส่งจำกัดโดยคุณขวัญชัยคุณทันธิกาติยวนิช ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดก็จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
เจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอาจารย์สรธรกิติปาโลเป็นผู้มีศรัทธาสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำซึ่งกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรแล้วจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเทิน
สาธุ
สาธุสาธุอ้าว
โยมขวัญชัยโยมทันธิกาทิยวานิช พร้อมด้วยญาติมิตรทุกท่านตามที่ พระพุทธเจ้าท่านได้อ่านได้นาม ในการ บอกชื่อเจ้าภาพไปแล้ว แล้วก็ญาติโยมเป็นผู้นำชุมชน ทุกท่าน โยมที่มาจากที่ต่างๆก็มาร่วมด้วยมีหลายคณะ โยมจากพลกลางโยมประกอบโยมชำนาญ โยมก็มาทุกปี โยมสุทัศน์บุญเกิดจากกรุงเทพ รวมด้วยคณะ คุณตุเกียรติเกิดสันโดษจากสมุทรปราการ แล้วก็โยม ที่นำต้นปัจจัยมาร่วมโมทนากฐินในคราวครั้งนี้ก็มีหลายท่านหลายคน ก็คงจะ ไม่ได้ อ่านทั้งหมด ก็มีรายชื่อที่โยมได้แจ้ง กับเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลการเงินก็ขอโมทนาญาติโยมทุกท่านทุกคน เกี่ยวกับบริวารกฐินในคราวครั้งนี้เจ้าภาพก็ประสงค์จะสร้าง เมน เมรุ ที่โยมได้เห็นปรากฏอยู่ทางเข้าวัด ทางซ้ายมือที่โยมบริจาคทรัพย์กันมาเนี่ย อาจจะมาไม่ทำเล่นๆหรอกทำต้องได้มาตรฐาน เกินมาตรฐานเนี่ยทำไม เพื่อให้เกิดความ มั่นคงแข็งแรงเกี่ยวกับถาวรวัตถุ วริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังพุทธาประจายโนจตารโอธรรมาวาวินปัสสันนมนังทัน ปัจจังกโรนทิวานเตนะทาคินาโอนัน โหนติปานินันติรัตนตยานุภาเวนรัตนาตยเตม ทานุภา ภวันตุเต
กราบพระปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา กับพิธีทอดผ้ากฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยท่านประธาน คุณขวัญชัยและคุณทันธิกาติยาวานิชก็สำเร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ เดี๋ยว